คนเราเกิดมา ย่อมมีความตายเป็นธรรมดา เวลาเกิดมา เราไม่ได้เอาอะไรมา เวลาตาย เราก็ไม่ได้เอาอะไรไป บุญกับบาปเท่านั้น เป็นสมบัติประจำชีพ บุญนำไปสู่สุคติ บาปนำไปสู่ทุคติ คนผู้รักตน จึงพยายามทำความดี อันจักเป็นที่พึ่งของตน ทั้งในโลกนี้ และโลกหน้า คิดดูให้ดี คิดดูให้ดี ร่างกายนี้ เปลี่ยนแปลงไปสู่ความแตกดับ อยู่ทุกเวลานาที ถ้าไม่ใช้ให้เป็นประโยชน์ แล้วจะมีค่า มีราคา ที่ตรงไหน